ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ 33 สัปดาห์แล้วมีโอกาสท้องลดไหมรู้สึกว่าท้องเล็กลงนะคะ ถ้าในกรณีที่อายุครรภ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็คือประมาณสัก 33 สัปดาห์ขึ้นไปแบบนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วอยู่ดีๆนะคะ รู้สึกว่าท้องเล็กลง จริงๆในอายุครรภ์ยังไม่ถึง 36 สัปดาห์ท้องเราจะไม่ค่อยเล็กลงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูในเรื่องของท่าเด็กด้วยนะคะท่าทางของเด็กนะคะ ยังไงดีคือโดยปกติแล้วท้องเราก็คือเป็นมดลูกเราเป็นทรงนี้ถูกไหมคะถ้าตามธรรมชาติน่ะที่เราคิดกันก็คือมดลูกควรจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงลิ้นปี่นะคะเวลาที่ตั้งครรภ์ครบกำหนดนะคะ แต่ก่อนที่จะถึง 36 สัปดาห์เนี่ย บางครั้งค่ะในอายุครรภ์ที่น้อยกว่านั้นเนี่ย เด็กเขามีการเปลี่ยนท่าก็คือในเด็กบางคนเขามีการนอนแบบ อาจจะหัวอยู่ข้างบนหรือก้นอยู่ข้างบนหัวอยู่ข้างล่างก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นท่าแนวตรงเนี่ย มดลูกก็จะสูงขึ้นแต่ในบางจังหวะที่เขามีการนอนตะแคงก็คือนอนขวางเนี่ยส่วนนำเขาจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างท้องจะป้านออกอันนี้พอนึกภาพตามนะคะพอเด็กป้านออกปุ๊บเนี่ยยอดมดลูกก็เลยเหมือนต่ำลงตรงนี้เป็นเรื่องปกติค่ะโดยธรรมดาแล้วค่ะถ้าหากว่าเราสงสัยว่า สรุปท้องที่มันเล็กลงเนี่ยเป็นเพราะเด็กเปลี่ยนท่าหรือมีอะไรเกิดขึ้นในท้องไหมนะคะวิธีที่จะรู้มีวิธีเดียวก็คือเราจำเป็นจะต้องได้รับการอัลตราซาวด์ค่ะเพื่อประเมินในเรื่องของท่าทางของเด็กนะคะและ2ค่ะในกรณีที่มดลูกมีขนาดเล็กลงนอกจากเรื่องของท่าทางเด็กที่มีการเปลี่ยนไปแล้วอาจจะเกี่ยวเนื่องจากการที่มีภาวะน้ำคร่ำน้อยก็ได้นะคะซึ่งการที่มีภาวะน้ำคร่ำน้อยโดยที่ไม่ได้มีน้ำเดินเนี่ยตัวนี้ก็เป็นภาวะที่ไม่ปกติเหมือนกันก็ต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมน้ำคร่ำถึงน้อยมีปัญหาที่รกหรือเปล่าสายสะดือหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรอย่างอื่นนะคะซึ่งในกรณีแบบนี้ค่ะหมอแนะนำนะคะถ้าคุณแม่กังวลคุณแม่ควรที่จะไปพบคุณหมอก่อนนัดนะคะแล้วก็จะต้อง ลองถามในเรื่องของการอัลตราซาวด์นะคะเพื่อประเมินขนาดเด็กประเมินเรื่องของน้ำคร่ำแล้วก็ดูในเรื่องของท่าทางด้วยถ้าหากทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติเราก็จะได้สบายใจว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตั้งครรภ์ต่อได้โดยที่เรียกว่าสบายใจก็แล้วกันนะคะเอาแบบนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าหากจากแค่ที่เล่ามาในตอนนี้ค่ะมันเป็นได้ทั้งภาวะปกติก็คือไม่มีปัญหาอะไรและอาจจะเกิดจากภาวะผิดปกติที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลรักษา ได้เหมือนกันนะคะคืออาการแบบนี้ไม่สามารถฟันธงได้ว่าปกติหรือผิดปกตินะคะเพราะว่าจำเป็นจะต้องตรวจเพิ่มเติมค่ะยังไงก็ส่งกำลังใจให้การตรวจออกมาเป็นผลปกติก็แล้วกันนะคะ